สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตาด้วยจ้าค่ะมื้อนี้กาวันที่อะไรเงี้ยสิบแปดเนาะ
วันที่สิบแปด
มื้ออื่นวันเกิดน้องนาริตาค่ะมื้ออื่นนี่อัน
เอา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 อย่าดึงน้องได้ลูกน้องสิลูก
ลงนั่งลง
นี่นี่มาเบิ่งละหนูหนูเบิ่งป้าแจ๋วสิพาผู้ผลยังเบิ่งเค้กที่ก่อนสวยเนี่ย
อันมื้ออื่นวันเกิดน้องนาริตาแล้วค่ะจะพาหันจะหันฮัดร้านเป่าเค้กค่ะซื้อเค้กมาละสองอาทิตย์ละ เจอสิหอดมือแมน
บ่ได้ว่า
ส่วนอันน้องเฟิร์นกับน้องโตมาให้น้องเป่าเค้กหวัดดี เอฟ ซี แม่น้องลูก
โอ้ยเฟิร์สเฟิร์สสวัสดี
สวัสดีครับ
ซิมกัน
อันน้องได้รีโมทแล้ว
มาค่ะลูกมาเลยค่ะเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจังเบิ่งจังเบิ่งจังเบิ่งอันมัดมาเป่าเค้กซะกัน
ๆโอ้ผู้เป่าเค้กแหม่สิได้เป่าลูก
มามามาพาน้องมาโตะอย่าเฝ้าเปิดหนูอย่าเฝ้าเปิด
ถือมานั่งรถลูก
อ่ะถือมาถือมาเอาคือยางก่อนน้องมัน
มาค่ะมาเป่าเค้กค่ะ
มาลองเพลงโตมาลองเพลง
ลองไหนเออ
Happy birthday to you ตัว
ซ้ำไหน
รอบเดียวก็พอ
เขาวางไหนเออ
Happy birthday to you ล่ะเนาะ
Happy birthday Happy birthday
ป้าแจ๋วก็ได้
ไม่เป็นลูก
น้องอยากเบิ่งทีวีจ้ะเบิ่งน้องไปถืออันถือรีโมทเบิ่งเบิ่งไว้อายจับ
เอ้า
ปิดพัดลมกันเฟิร์นไปปิดพัดลมแน่นั่นมาเด้อมาเด้อผุนขึ้นไปไก่เถอะเนาะ
นาริตาจ้างมานี่ค่ะลูกนาริตามานี่ค่ะเร็ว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 มานี่ค่ะมานี่ค่ะมานี่ค่ะเร็วเร็วอะไรดิมาดูอะไรดิเร็วเร็วเร็วมาดูอะไรคะมาดูอะไรคะ
เอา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 น้องคือเรียกนั้น
อ่ะไอ้เริ่มไอ้มาน้องโต
อายมาลองเพลง
Happy
อ้าวเบิ่ง Happy birthday to you
Happy birthday
เบิ่งเจ้าภาพเนี่ยล่ะ
เดี๋ยวเป่ามาลูกเบิ้งเบิ้งมาเป่าเค้กเข้ากันดินั่งลงค่ะนั่งลง อ่านั่งลงค่ะลูก อ่านั่งลงอ่ะ
ตัวยับเข้าไป
Happy birthday มาไม่ได้ลูก
ยับเข้าไปยับ
เอา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเป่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 า to you
เป่าเทียนค่ะ ยกยกขึ้นให้ที่ละเจ้า
เป่าเป่าเป่า
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นแต่
น้องเอารีโมทซักเด้อ
เอาลูกอ่ะอ่ะ Happy birthday to you เป่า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  to you อ้าวเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไต่ไหมไต่ไหม
ไต่ไหมเฟิร์นไต่ไหม
อุ้ย
ใจว่ากันได้ปะเออได้อยู่เว้ยเอาไหม Happy birthday to you Happy birthday to you
เอาเอาเอา
โอ้ย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเปิดเป่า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 วู้ปรบมือค่ะ
แม่หนูได้เป่าว่าละเย็น
จัด
ฮะ
เป็นตาเป็นตาลมเลี้ยวบ่เนี่ย
สนใจตั้งแต่รีบ
เออ
ตอนนี้
อ่ะเป่าไหมเป่าไหม
โอ้ อย่ามือจกเด้ไต่เทียนไหม
เป่าไหม ไต่ไหมเฟิร์นไต่ไหมเฟิร์นไต่ไหม
เฟิร์นเฟิร์น
ไต่ไหมไต่ไหม
อันรีโมทออก
ไต่ไหมน้องกำลังสิสนใจแล้วเบิ่งเบิ่งป่ายกไข่ป่ายกไข่เอาไหม
รีโมท
เอาไหม
น้อง
Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเป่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 า
เป่า
เป่า to you เป่า
โอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่
อ่าได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่ามือ จำได้บ่
มืออื่นจำได้บ่
อ้าวเป็นยังไงเห็นค่ะเคอรี่หมดนั่นนะ
การพาน้องมาหาเป่าแล้วค่ะจะสิได้บ่ได้ล่ะ
อ่า
ได้บ่ได้ก็ซ้ำได้ล่ะเอาฟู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 
จุดไม่อะไรให้เพิ่นเป่าเบิ่ง
จุดไม้เปิดจุดไม้เปิด
บ่ต้องร้องเพลงก็ได้
อืมเอา
บ่เห็นหยังอันเป่าตะเทียนนี่ละเฮามื้อนี้อ่ะ to you
เอาลูกอ่ะ
เป่าเป่า
Happy birthday
to
to you เอาเป่าเป่า to you to you เป่าเค้ก
เป่าให้เทียนดับก่อนจังสิกินได้
เป่าเค้กเป่าเค้กหนู to you เป่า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 
เป่าเป่าอย่าเอามือจับดิจังไดก็อาบ
มือถือเค้กล่ะ
มือถือเค้กมาใส่
ไปเอาผ้าเปียกมาผ้าเปียกกัน
เอาอะไรล่ะ
น้องเห็น
น้องเห็นแล้ว
โอ้ยสาวแหนนาริตาเบิ่งไป
อ่ะ to you to
อ่ะ to you
เอาทิชชู่นั่นโต้ทิชชู่ธรรมดานั่นก็ได้
ได้เออละ
สาวเห็นสาวเห็น
โอ้ย คือบ่รอดอีเนาะ <laughs> มื้ออื่นกับวันเกิดนาริตาล่ะจ้าหนูคือใส่ข้องามแท้นอของขวัญแม่ยุ้ยซื้อให้เนี่ย
ของขวัญจากคุณแม่ยุ้ย
ของขวัญจากแม่ยุ้ยค่ะสร้อยทองคำเยี่ยมมากมากนาริตาใส่คือคือ
อืม
เออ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 
เค้กแล้ว
เอาเป่า
เป่ากิน
เป่าเป่าเฟิร์ส
กินอัน
เป่ากระโดดเป่าเป่า to you
บุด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 เฮ็ดปากจูอยู่บุญหนูเป่า
โอ้ย
เฮ้ยตาซาด
เอามาอีกเฟิร์สที่สุด
อันยกลงมาเบิดอันน่ะนะ
โอ้ยลมเลี้ยวลมเลี้ยว
เมื่อมาถึงเอาขาอันเกี้ยวเอาบาน
เออ
โอ้หนูนี่แม่
โอ้ยมาสิฮักเป่าเค้กคืออ่อนเห็นนอนไม่ใหญ่เอ้ย
มือมาถึงเอาขาเกี่ยวเอาปุ่นอะเหียนหิวนมบ่หนูนี่เอานมอะ
อ่ะเอานมค่ะเอานมมากินค่ะ
กินนมซะก่อนโอ้ยหิวนม
เพิ่มพลังค่ะ เพิ่มพลัง โอ้คนหิวนมมาหันนี่เพิ่นไปอันสอบขืนเวทีก็แม่ก็พอเพิ่นค่ะมาหัน
จ้ะ
เพิ่นได้ได้สดบ่คะ
ไหลอยู่
แม่นก็เลยอันพาน้องไปข้าวนึงค่ะก็เลยพามาแล้วล่ะพาเพิ่นไปลองชุดหมอลำซิ่งเพิ่นตกปอกดีดีชุดหมอลำซิ่งเพิ่นนะ อย่าลืมซื้อบัตรจองตัวเด้อจ้าเด้อ นาริตะและครั้งที่ ยี่สิบหก นะคะ
อืมเอาเป่าเป่าโอ้
เอาเป่า
เบิร์นเบิร์นเบิร์นใส่เค้ก
Happy birthday Happy birthday Happy birthday นาริตะโอ้ยโอ้ย
ตีใช่อีกแล้ว
เป็นจะอายได้กินบ่เนี่ย กินเครื่องนี้เอาเด้อ กินเครื่องนี้เอา
คือเก่านั่นล่ะหาเนี่ยซ่อนตัวออกก็ได้ดอก
สิบ่ได้
คือเดยาวเดกวางเดไก่ค่ะเดี๋ยวราคาสั่นๆนั่นหนูเออ
Happy birthday
อยากนอนบ่อย่างนี้
นาริตะอยากนอนคืออืมไปไอ้ไปเอาหาซอนมากินไปไปเอาซอนมาไป
เอาไม่กินเฮี้ยนก็ได้ดอกมันเด็กแล้ว
Happy birthday to you
สองทุ่มละ สองทุ่มอายเด็กเลยได้นี่
อายสิให้ได้อายหิวนอน
อืม
นมเปื่อนเต็มปากเลย
เป่าที่ละนั่นน่ะ
เป่าเฟิร์นเป่าอ่ะแล้วแต่เป่าลูกเป่าเป่า
นาริตาเป่า
Happy birthday
โอ้ยเอาเอามือไปเอาซะหน่อยบาดเอาหัวจุ่มได้บาดหนู
to you to you โอ้ยบังเอิญนี่ก็คือพูดทางเอาเค้กเนาะหนูเนาะ
เออ
มีตู้เย็นใส่บอรู้ดิ
เอามาปั่นอายน้ำเด้อ
ผู้ใดมากกับปันผู้ละก่อนผู้ละก่อนจะสิเบิด
จักปีใดสิบ่ได้กินติ
เออ
ปีใดก็เค้กหล่น
อ่ะอ่ะอ่ะเมียนอ่ะเมียนเมียนเมียน
เป่าเป่าถอดออกเอานั่นซุปไว้ก็ได้
เป่า
โอ้ยขี้ลายข้างเนาะอ้าย
ให้เอาให้อายไปกินบานนอนฮัทเปาเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาเสร็จเอาเอา
<laughs> เฝ้าเฝ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนีก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตานะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายโอ้